โอ้ย
เป็นอิหยังอีก มาโอยโอย อุ๊ย แล้วมานั่งอิหยังใกล้แท้ครูแตน รักษาระยะห่างแหน่ก็ดีคือกันดอก
โอ้ยยามอยู่ด้วยกันก็ใกล้ชิดกันขนาดนั้นขนาดนี้อยู่ยังจะมากลัวอะไรอีกคนยิ่ง
โอ้ เฮ็ดหน้ามูยูอยู่
เครียดเครียดอยู่ช่วงนี้
เป็นอิหยังอีกล่ะ
ก็ใกล้เมษาไอ้ใกล้มีนาแล้ว
อา
ก็ต้องเตรียมตัวไปยื่นภาษีเป็นหน้าที่
อา ยื่นภาษีก็เป็นปกติ
ของประชาชนทุกคนแหละน้องออส
อยู่แล้ว แม่น ก็ยื่นทุกปีอยู่แล้ว แล้วเป็นอิหยังปีนี้
ก็ยื่นอยู่ก็หมู่กันนั่นน่ะโอ้ยโทรมาหัวเราะโอ้ยสมเปรี้ยวคักดิ <laughs>
สมชื่อ ส้ม
ก็มันสมเนาะก็สมแล้วว่ะ
เออ ส้ม
เพื่อนน่ะน้องออส
อา ๆ
มันโทรมาว่าอู้ยปีนี้ดีใจจะได้ภาษีคืนอีกแล้วเขาได้ภาษีคืนเป็นหมื่นๆน่ะ
อ้าวเป็นหยังคือได้คืน เป็นหยังคือได้คืน
ก็เขามีครอบครัวมีลูกชายมีลูกอะไรเงี้ย
อ้าว แบบนี้เขาอันนี้
มีผัวมีเมีย
โอ้
เขาลดหย่อนได้หมดน้องออสเอ้ย
อ๋อ รุ่นเดียวกันกับครูแตนบรรจุพร้อมกันบ่
จูพร้อมกัน
อืม
เขาเอาภาษีไปลดหย่อนได้คนถ้าเขามีครอบครัวน่ะไหนพ่อแม่ก็ลดหย่อนได้ลูกผัวก็ลดหย่อนได้ไอ้เรานี่สิ
อา อ๋อเพิ่งรู้นะนี่ หนูเพิ่งรู้
ก็น้องออสช่วงนี้น้องออสยังเงินเดือนไม่ถึงเลยยังไม่ต้องเสียแต่พี่แตนน่ะเสียภาษีมาหลายปีแล้วน้องออส
อ๋อ อ๋อ สำพ้อเพิ่นหน้ามูยู้ สะ อ๋อ สำพ้อแม่น อั่น
แต่
อยากใช้สิทธิ์ สาม เดือน เพราะเหตุผลนี้หนึ่งในนั้นนำ
เขา อืมใช่ที่นี่ไปยามปีไหนปีไหนเขาก็แนะนำว่า
มันเพิ่มขึ้นทุกปีบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่มคืนพอเงินเดือนเราเพิ่ม
เดี๋ยวมัน ออธิบายก่อนว่ามันเป็นจั่งใดนะ ปีละครั้งใช่ไหม
ใช่ปีละครั้งน้องออสเสียภาษีน่ะเขาก็หักไว้แล้วแต่ว่ามันก็ต้องเสียเพิ่มอีกพี่แตนน่ะเสียเพิ่มมาหลายปีแล้ว
แต่ว่าถ้าผู้ใดมีครอบครัว เขาจะคืนให้
เขาอ่าเอาไปลดหย่อนได้มีลูกมีสามีมีครอบครัว
เสียก่อนเสียก่อนแม่นบ่
ใช่แล้ว
บัดนี้เขาจะให้คืน
เขาก็ให้คืน
อู้
พี่แตนบ่เคยได้คืนหมู่กันน่ะ
อันนี้เป็นสวัสดิการใช่ไหม
มันก็โทรมาเยาะเย้ยมันได้เป็นหมื่นน่ะน้องออส
อืม ครูแตนก็เลยหน้ามูยู้
พี่แตนก็เลยเครียดที่นี่เขาก็แนะนำว่า
อ๋อ
พี่แตนน่ะต้องมีครอบครัว
สำพ้อเลยแม่นอยากใช้สิทธิ์ สาม เดือน เหตุผลนี้เข้าใจแล้ว
ก็ เหตุผลนี่แหละน้องออส
เออ
น้องออสจะไม่คิด
แต่ว่าบ่แม่น แต่ว่าครูแตนอีกจัก จักปีจะเกษียณ ก็อีกบ่โดน
โอ้ยก็หลายปีอยู่ดอกน้องออส
ก็อีกบ่โดนบ่แม่นดอก ก็โสโสเสียๆไปก่อน ก็อดเอาเจ้าของเสียมาหลายปีแล้ว
ก็เสียมาหลายปีแล้ว ก็เห็นช่วงนี้น้องออสไม่ค่อยมี
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
เงินใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหยังบัดนี้
พร้อมจะดูแลพี่แตน <laughs> ไม่ใช่น้องออสโอ้ยแค่พูดแค่นี้พร้อมจะให้พี่แตนดูแลไหมตายคักเนอะ
โอ๊ย
พึ่งพากันไม่ได้
นึกว่าสม
โอ้ยคักโพดกลัวกลัวแท้ๆโอ้ยไม่คิดจักนิดนี้ว่าพี่จะเต็มใจไหมก็พี่ก็พูดไปงั้นแหละอุ้ยเผื่อจะฟุกก็เขาก็แค่เผื่อจะฟุกเห็นไม่ค่อยมีตังค์ถึง